สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชายเล่นรถนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โลกในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ที่ กำลังพุ่งขึ้นสูงนะครับ อย่างไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนด้วยนะครับ และผลกระทบที่มันมีต่องานขนส่งของเรานะครับผม จริงๆราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้นะครับ มันก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเราสังเกตเห็นได้ว่าราคาน้ำมันดีเซลที่เราใช้ในการขนส่งเป็นหลักเนี่ยนะครับ ยังคงตรึงราคาไว้ไม่ให้เกิน 30 บาทนะครับ ซึ่ง จาก ประกาศของรัฐบาลนะครับ ที่ผมฟังข่าวเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ก็ น่าจะตรึงน้ำมันดีเซล ในราคาไม่เกิน 30 บาทเนี่ยได้จนถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อหลังจากสิ้นเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ราคาน้ำมันดีเซลอาจจะปรับขึ้นสูง ซึ่งไม่รู้ว่าจะปรับขึ้นเท่าไหร่ จะปรับเป็นขั้นบันไดหรือว่าจะปล่อยลอยตัวเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดปล่อยลอยตัวเลยเนี่ย ราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้นะครับ เท่าที่ทราบมาคือราคาน่าจะเกินลิตรละ 35 บาทไปแล้ว นะครับ ซึ่งหมายความว่ามันก็จะส่งผลต่อ การขนส่งเป็นหลักของเราเลยครับ ที่ได้ใช้น้ำมันดีเซลเป็นหลักเนี่ย ตอนนี้นะครับ ราคาน้ำมันลิตรละ 30 บาทเนี่ย มันก็แพงแล้วนะครับ จริงไหมครับเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันดีเซลจะอยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆถึง 20 กลางๆนะครับ จะไม่ค่อยเกินนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ราคาดีดมา 30 บาท แล้วเราก็เริ่มจะอยู่กับมันได้นะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มีการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ซึ่งประเทศรัสเซียก็เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันในตลาดโลกเป็นหลักด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันมันเลยสูงขึ้นตามหลัก demand supply นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังคิดจะออกรถมาวิ่งงานในช่วงเวลานี้นะครับ ผมอยากให้ คิดดูให้ดีทบทวนดูให้ดีนะครับว่า เรารับความเสี่ยงได้ไหมนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆ หยุดเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งออกรถมาในช่วงเวลานี้นะครับ รอให้น้ำมันนะครับ มันปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำงานขนส่งจริงๆเนี่ย ผมว่า ไปหางานขับรถบริษัทดูก่อนนะครับ โอเค รายได้มันอาจจะไม่เยอะมากเท่า เท่ารถร่วมนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย ความเสี่ยงเราก็ต่ำกว่านะครับ ถามว่ารถร่วมเนี่ยรายได้มันเยอะกว่าไหมใช่มันเยอะกว่านะครับแต่ความเสี่ยงที่มันสูงมากๆเนี่ยนะครับไหนจะค่าซ่อมรถไหนจะราคาน้ำมันที่มันไม่คงที่ณเวลานี้นะครับ ผมว่าบางทีหักลบแล้วเนี่ย อาจจะเหลือต่างกันไม่มากนะครับ อาจจะเหลือห่างกันแค่ 2-3 พัน 4,000 5,000 ราวๆนี้นะครับแต่ความเสี่ยง ที่เราออกรถมาคือเรามีภาระติดตัวที่เราต้องผ่อนรถไปตั้งหลายปีนะครับ และเมื่อสงครามรัสเซียกับยูเครนถ้าเกิดจบแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวลงในทันทีนะครับอาจจะใช้เวลาอีกหลายเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยนะครับกำลังมองอยู่ว่าแล้วถ้างั้นไปใช้รถทางเลือกดีไหมนะครับเช่นรถแก๊สกระบะแก๊สอย่างเงี้ยที่มีการติด LPG มาที่มีถังอยู่ใต้รถนะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าราคาแก๊ส LPG เนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการปรับราคาแก๊สหุงต้มเพิ่มเติมนะครับซึ่งแก๊สหุงต้มก็คือแก๊ส LPG นั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะปรับในปั๊มแก๊สที่เติมรถด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูกันอีกทีอันนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูล ซึ่ง ราคาแก๊ส LPG เนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ12 บาทนะครับ แต่ผมต้องเรียนเพื่อนๆตรงนี้ว่า แก๊ส LPG ความเป็นจริงแล้วก็ไม่ใช่ราคานี้เหมือนกันนะครับ รัฐบาลก็ใช้กองทุนน้ำมันเนี่ยอุดหนุนราคาแก๊ส LPG อยู่เช่นกันนะครับ หมายความว่าถ้าเกิด กองทุนน้ำมัน หมดขึ้นมาแล้วมีการลอยตัวน้ำมันดีเซลเนี่ย มีโอกาสที่แก๊ส LPG ก็ราคาขึ้นด้วยเช่นกันซึ่งไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่ด้วยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงผมอยากให้เพื่อนๆ save ตัวเองเอาไว้ก่อนนะครับก็ถ้าอยากจะทำงานสายการขนส่งนะครับไปหาขับรถบริษัทดูก่อนก็ได้ซึ่งตอนนี้งานขับรถบริษัทก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมก็มาโพสต์มาให้เพื่อนๆได้เห็นกันทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนแล้วเราค่อย ออกรถก็ยังไม่สาย จริงๆตอนนี้มี รถไฟฟ้านะครับกระแสรถยนต์ไฟฟ้าก็มาแรงนะครับซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมยังไม่เห็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถ ในกระบะขนส่งนะครับยังเห็นเป็นรถบ้านอยู่พวกรถเก๋ง4ประตูรถ SUV อะไรเงี้ยนะครับยังไม่เห็นเป็นรถกระบะแคปหรือว่ากระบะตอนเดียวยังไม่มีนะครับรถบรรทุกก็เห็นบ้างนะครับพอเห็นบ้างเหมือนกันแต่ว่า ใครจะมีกำลังซื้อรถบรรทุกขนาดนั้นถูกไหมครับส่วนใหญ่ก็ซื้อในราคารถบ้านรถกระบะอะไรเงี้ยยังได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย จากการประเมินของผมนะ ผมยังไม่แนะนำแล้วกันในช่วงเวลานี้นะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีงานประจำอยู่นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็คือออกรถมาแล้วก็หางานเสริมวิ่งก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานประจำให้มีรายได้หลักเข้ามาก่อนอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีค่าผ่อนรถมีค่าใช้จ่ายในการ กินในการอยู่ของเราแต่ละเดือนไปนะครับแล้วรถเนี่ยก็เอามาหาเงินในช่วงวันหยุดในช่วงวันเวลาเสริมของเราก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะมาวิ่งเป็นงานหลักตอนนี้เลยเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งนะครับ แล้วก็ที่ทราบมาเนี่ยตอนนี้ รถร่วมในหลายบริษัทนะครับแล้วก็ ในสายงานขนส่งหลายหลายที่เนี่ย ก็ มีการลดราคาขนส่งนะครับลดราคาค่าเที่ยวค่ากล่องค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันก็กระทบมาต่อเราเหมือนกันนะครับฉะนั้น ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็งานขับรถเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆค่อยๆค่อยๆดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่า เรารับความเสี่ยงได้อยากจะออกรถอยากจะลุยนะครับก็จัดไปครับก็ไม่ว่ากันนะครับก็ลุยได้เลยนะครับอีกอย่างในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ โปรโมชั่นรถยนต์หลายๆค่ายนะครับรถกระบะเนี่ยก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะนะครับสามารถออกรถได้ง่ายเลยนะครับ หลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยนะครับ ก็ พูดคุยประมาณนี้ครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับประเมินสถานการณ์ ในต่างประเทศแล้วก็สถานการณ์ในประเทศไทยณเวลานี้ด้วยนะครับก่อนที่จะออกรถก่อนที่เข้าทำงานขนส่งในช่วงเวลานี้นะครับก็ มาบอกกล่าวกันประมาณนี้ครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับสวัสดีครับ